สวัสดีครับผมสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยครับ
สายเลือดวันนี้เราเจอกับอะไรเจ้าหนึ่ง
ใช่
อีกครั้งนะวันนั้นร้อยเท่าไหร่ที่ชกกัน
122
วันนั้นเราชนะด้วยลูกไหนลูกถีบหรือลูก
ลูกถีบ
คือพูดง่ายว่าร่างกายเราดีกว่าเขาวันนี้พิกัดเท่าไหร่
123ครับ
มาเมื่อเช้าเกินไปเท่าไหร่
ป.1
เราไปซ้อมอยู่ภูเก็ตไหม
ใช่ครับ
ค่ายอะไร
ไทเกอร์
แต่ก็มาทำร่างกายที่เพชรยินดีนะ
ครับ
กี่วัน
ก็มาลดน้ำหนักที่นี่ครับ
ที่นี่นะเราชกมวยมาตอนนี้ถึงร้อยไหม
ไม่ครับ
เท่าไหร่ได้
70 ครั้ง
70 สามไฟหลังเป็นไงชนะกี่ไฟ
ก็ชนะ1แพ้2
หนึ่งแพ้สองล่าสุดก็เวทนี้นะ
ครับ
คุมกี่โลรอบนี้
4 โลครับ
เราไงฝีมือหรือเข่า
ฝีมือครับ
คู่ต่อสู้นี่ว่าให้ยังไง
มวยเข่าครับ
เหมือนเข่านะเตี้ยกว่าหน่อยไหม
ครับ
เราเป็นคนจากจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยคู่เอกช่องทรู
ฝากเป็นกำลังใจฝากเชียร์ให้ผมนะเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีครับผม ก็หน่อย
ครับสวัสดีครับผมหนึ่งเอราวัณครับ
หนึ่งเอราวัณวันนี้เราเจอกับสายเลือดอะนะเคยชกมาก่อนหน้านี้ไหม
ครับ เคยครับ
กี่ครั้งอะ
ชกมันมาครั้งหนึ่งครับ
ครั้งหนึ่งเป็นไงผลงาน
ครับผมแพ้คะแนนครับ
แพ้คะแนนนานอย่างกี่เดือนได้
ประมาณ เมื่อกลางปีที่แล้ว
กลางปีวันนั้นร้อยเท่าไหร่
123 รู้สึก
วันนี้ก็
123ครับ
ว่าเช้ามาเกินไหม
เกินจุดสองครับ
ตอนนี้ผ่านเรียบร้อย
ครับ
ก็ซ้อมอยู่ยะลา
ครับ
น้ำไม่ท่วมหรอ
แห้งแล้วครับ
แห้งหมดแล้วนะเราชกมวยมาตอนนี้รวมๆเท่าไหร่ได้
ก็เยอะแล้วครับ
สักเกินร้อยไหม
หลักร้อย
หลักร้อยนะสามไฟหลังเราชนะกี่ไฟ
ชนะสองแพ้หนึ่งครับ
ชนะ2แพ้1ล่าสุดก็ชกไว้เวทนี้ไหม
ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
59
คุมกี่โลรอบนี้
ประมาณ3-4 กิโลครับ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะเราเป็นมวยเข่าหรือฝีมือหรือว่ายังไง
ว่าครบเครื่องครับ
เขาเครื่องนะสายเลือดเป็นไงเจอมาแล้วเขามีอะไรลูกอะไรที่หนักใจ
ลูกถีบครับ
ลูกทีมนะ
ครับ
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
จังหวัดปัตตานีครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยเด็กปัตตานีเอา
ก็ฝากพี่น้องชาวใต้ช่วยเชียร์เด็กปัตตานีกันนะครับครับขอบคุณครับ
โอเค